สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูไข่ยัดไส้ย่างครับ วันนี้เราจะนำไส้อ่อนหมูนะครับ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มายัดไส้ด้วยไข่นะครับ เอาไปนึ่งให้สุก แล้วก็เอามาย่างบนเตาถ่านเพื่อทำให้มันมีความหอม แล้วก็ทำให้ไส้ข้างนอกเนี่ยมันมีความกรอบนะครับ ทาด้วยน้ำซอสนะครับ ทำให้ไส้เนี่ยมีรสชาตินะครับ แล้วก็เพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาเริ่มจากการทำความสะอาดไส้กันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้น้ำส้มสายชูนะครับ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มาทำความสะอาดไส้นะครับ ไส้วันนี้เราใช้ สองร้อย กรัมนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ใช้มือเนี่ยนะครับ ถูถูถูให้ทั่วเลยนะครับ มันจะขจัดคราบ ขจัดเมือกที่มันติดมากับไส้นะครับ มันจะทำให้ไส้เนี่ยไม่มีกลิ่นคาวนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดอีกสักประมาณ สองถึงสาม น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ไส้ที่ใสสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะตัดขั้วของไส้ออกนะครับ เราก็จะได้ไส้ที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาล้างทำความสะอาดด้านในของไส้นะครับ เราเปิดน้ำใส่เข้าไปด้านในเลยนะครับ จากนั้นเราก็ลูดนะครับ ลูดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อล้างสิ่งที่อยู่ข้างในไส้นะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยัดไข่เข้าไปแทนนะครับ แบบนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ เท่านี้เราก็ได้ไส้ที่พร้อมจะไปทำไส้ย่างยัดไข่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะครับ จะมีไข่ไก่สิบฟอง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา ไส้อ่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้ว สองร้อย กรัม ซีอิ๊วขาว สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำไส้ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ มาตัดเป็นท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ เซนหรือหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ด้ายนะครับ มาผูกกับด้านหนึ่งไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ยัดไข่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับใช้ได้นะครับ มามัดเงื่อนตายก็ได้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ทบนะครับ เพื่อที่จะได้ไส้เนี่ยจะได้ไม่แตกนะครับ พอมัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ไข่เข้าไปข้างในนะครับ อีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมไข่สำหรับยัดไส้นะครับ เราใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ จากนั้นเราก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำไข่เนี่ยมากรอกลงในไส้นะครับ เราจะใช้กรวยนะครับ เสียบเข้าไปในไส้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กรอกไข่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไม่กรอกจนเต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปนึ่งเนี่ย ไส้มันจะไข่มันจะขยายตัวนะครับ เราจะเหลือพื้นที่ไว้จากปลายลงมาประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับ แล้วเราก็มัดได้อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่ไข่จนเต็มนะครับ เวลาไข่มันขยายนะครับ มันจะทำให้ไส้ของเราเนี่ยมันแตกได้นะครับ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้สักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ยังจะนิ่มๆแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกเส้นนะครับ จากนั้นเราไปตั้งซึ้งนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็เบาไฟเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็เอาไส้ลงไปนึ่งเลยนะครับ อย่านึ่งไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไส้มันจะแตกนะครับ นึ่งไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนไส้สุกเลยนะครับ ระหว่างรอไส้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำสำหรับทาไส้ตอนที่เราย่างนะครับ เราใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เท่านี้เราก็จะได้น้ำสำหรับทานะครับ เวลาเราเอาไปย่างนะครับ มันจะทำให้เพิ่มรสชาติของไส้ให้อร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ไส้เนี่ยมันกรอบด้วยนะครับ เรากลับมาดูที่ไส้ที่เรานึ่งไว้นะครับ วิธีสังเกตว่ามันสุกหรือยังนะครับ เราใช้ไม้จิ้มให้ทั่วๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีไข่ที่มันไหลเยิ้มออกมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำมันหั่นเป็นท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ นี่นะครับ ไข่นี่สุก ดีมากเลยนะครับ จะสังเกตว่าไข่เนี่ยมันขยายตัวจนไส้เนี่ยแน่นปักเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยัดแน่นเกินไปมันก็จะทำให้ไส้เนี่ยแตกได้นะครับ จากนั้นเราก็นำมาเสียบไม้นะครับ เตรียมเอาไปย่างได้เลยนะครับ ไม้ที่เอามาเสียบนะครับ เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาไปปิ้งหรือไปย่างเนี่ย ไม้ก็จะไม่ไหม้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมเตาถ่านนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ขี้เถ้ากลบด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่แรงเกินไป เดี๋ยวไส้มันจะไหม้ก่อนนะครับ เพราะว่าไส้เนี่ยมันสุกแล้ว จากนั้นเราก็เอาไส้ลงมาย่างเลยนะครับ ต่อไปเราก็ทาน้ำซอสที่เราผสมไว้นะครับ ขั้นตอนนี้จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับไข่ยัดไส้ของเราด้วยนะครับ ทาให้ครบทุกอันนะครับ จากนั้นเราก็กลับด้านนะครับ แล้วก็ย่างต่อนะครับ แล้วเราก็ทาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สัก สองถึงสาม รอบนะครับ ให้มันแห้งติดกับไส้ไปเลยนะครับ มันจะทำให้ไส้เนี่ยมันมีความกรอบด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ไส้มันมีความอ่ามีรสชาติทำให้มันอร่อยขึ้นนะครับ ข้อสำคัญนะครับ เวลาย่างนี่เราต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยนะครับ มันจะทำให้ไหม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ย่างแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนไส้เนี่ยมันมีสีเหลืองแล้วก็มีความกรอบนะครับ นี่นะครับ ใช้ ไฟอ่อนๆนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ไส้ที่อร่อยนะครับ แล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ เวลาย่างเตาถ่านเนี่ยมันจะให้ความหอมนะครับ พอสีเหลืองสวยแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เวลาทานร้อนๆนะครับ จะอร่อยมากๆนะครับ เพราะไส้มันยังจะกรอบอยู่นะครับ ถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งไส้มันก็จะกลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้ทานตอนร้อนๆนะครับ มันจะทั้งได้ความหอมแล้วก็ได้ความกรอบด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเอาไปทานกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะครับ หรือจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะครับ เมนูนี้จะทำไว้ทานหรือทำขายก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ